สวัสดีครับ พามาชมโคกหนองนายามเย็นๆนะครับ ก็วันนี้ก็ตัดหญ้านะครับ บริเวณพื้นที่ ด้าน ข้างๆนะครับ ติดกับโรงเรียนนะครับ นี่กล้วยนะครับ กล้วยนาคนี่กล้วยน้ำว้านะครับ ก็ ตัดยังไม่เสร็จนะครับ เหลือแถบด้านเนินๆด้านบนนะครับ ก็ตัด บริเวณทางเดินนะครับ วันนี้ตัดบริเวณทางเดิน แคนะครับแคเก็บ เกือบทุกวันนะครับ มะขามนะครับมะขาม ขามแดงนะครับมะขามแดง ขามแดง ขามแดงนี่ลูกเนื้อในเนี่ยครับเขาจะสีแดงครับ ก็ออกดอกตลอดนะครับ ตั้งแต่ เอามานะครับเนี่ยออกดอกตลอด ดอกเขาก็จะสีแดงเข้มนะครับ แดงเข้ม แล้วก็ติดฝักง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวหักดูก็ได้ครับผมว่าข้างในเนื้อเขาสีแดงไหม เนี่ยครับ เนื้อสีแดงนะครับ เนี่ยครับ เนื้อสีแดงนะครับ เอาไป ต้มนะครับ ต้มเป็นชาได้นะครับ หรือ เอาเป็นน้ำปั่นก็ได้นะครับตัวนี้ ก็เป็น สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ น้ำเขาแดงนะครับ น้ำเขาจะออกแดงๆนะครับ เรียกมะขามแดงนะครับ หรือทับทิมสยามแล้วแต่นะครับ คนเขาเรียกนะครับ ก็ขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการตอน นะครับ เสียบนะครับ ทาบได้นะครับพวกตระกูลมะขาม ก็พามาดูนะครับ บริเวณตัดหญ้าตรงนี้ นี่กระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบแดง ก็เอาไว้กินยอดได้นะครับ ต้ม กินยอดแล้วก็กินดอกนะครับทานดอก กล้วย พวกนี้เป็นกล้วย พันเตี้ยนะครับ เรียกว่ากล้วยพระเทพนะครับ ก็ลูกจะเตี้ยไอ้ต้นจะเตี้ยนะครับ ลูกก็ใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่ความสมบูรณ์นะครับ นี่บัวฉัตรนะครับ นี่ก็สะเดานะครับ เราก็จะปลูกรอบๆนะครับ พวกนี้ สะเดา ปลูกกันแมลงด้วยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนา ครับ เป็นนา ข้าวเหนียว รอบๆบริเวณนี้เราก็ ตัดนะครับตัดข้างทาง กล้วย พามานะครับพามาชม นี่มะม่วงแอปเปิลนะครับยังไม่มีลูก หน้าก็เขียวดีนะครับ ตอนนี้ฉีดฮอร์โมนไปครั้งหนึ่งครับ นี่ก็มะม่วงแอปเปิลนะแตกยอดแล้วครับต้นเล็กๆชบาเมเปิลนะครับชบาเมเปิล นี่กาหลงนะครับกาหลง พามาให้ชมนะครับที่กล้วยไข่นะครับ ก็ฝากคลิปดีๆไว้นะครับโคกหนองนาหนองอีโลครับ สวัสดีครับ